สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมกิติทัศน์จินดา
ดิฉันธัญพรคงดินค่ะ
ครับ สัปดาห์นี้พบกับผมและพิธีกรหน้าใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พิธีกรหน้าใหม่นะคะ กับบรรยากาศปีใหม่ในช่วงเดือนสุดท้ายของปีค่ะ ของสำนักแรงงานสัมพันธ์นะคะ
ครับ สัปดาห์นี้สำนักแรงงานสัมพันธ์มีข่าวเด่นอะไรบ้าง เชิญรับชมกันได้เลยครับ
วันที่ หก ธันวาคม นายปิยรัตน์ สมาทา ประธานสภาลูกจ้างอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และคณะกรรมการบริหาร จำนวน สิบห้า คน เข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เพื่อแนะนำองค์กรและนำเสนอหลักการบริหารงานของสภา โดยมีผู้บริหารระดับสูงกระทรวงแรงงาน นายสมศักดิ์ พรหมดำ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และเจ้าหน้าที่สำนักแรงงานสัมพันธ์เข้าร่วม
วันพฤหัสบดีที่ เจ็ด ธันวาคม ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน รักษาราชการแทนอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานคร ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ สาม
และเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้ง ผู้แทนฝ่ายนายจ้างและผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตน ครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานปลัดกระทรวงแรงงาน โดยที่ประชุมร่วมพิจารณา เพิ่มชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้ง ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตน
ในวันเดียวกันนั้น ผู้อำนวยการกลุ่มงานประนอมข้อพิพาทแรงงานและข้อขัดแย้ง พร้อมด้วยพนักงานประนอมสำนักแรงงานสัมพันธ์ ร่วมกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปราจีนบุรี ร่วมหารือและชี้แนวทางการยุติข้อเรียกร้อง เพื่อให้ได้ข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้าง กับผู้แทนบริษัทและผู้แทนสหภาพแรงงาน ตามมาตรการแรงงานสัมพันธ์เชิงรุก กรณีสหภาพแรงงานยื่นข้อเรียกร้องต่อบริษัทและมีการเจรจากันเองมาแล้ว สิบสี่ ครั้ง ผลการหารือทั้งสองฝ่ายสามารถตกลงกันได้ ทำให้ข้อเรียกร้องเป็นอันยุติไม่นำไปสู่การเกิดข้อพิพาทแรงงาน
วันศุกร์ที่ แปด ธันวาคม กลุ่มตัวแทน สิบแปด องค์กรภาคีเครือข่ายผู้ประกอบการ อาชีพรักษาความปลอดภัย เข้าพบนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เพื่อขอให้ยับยั้งกฎหมายแรงงานที่มีผลกระทบต่อพนักงานรักษาความปลอดภัย โดยมีผู้บริหารระดับสูงเข้าร่วมรับฟัง ประกอบด้วย นายอารีไกรนรา เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายเดชา พฤกษ์พัฒนรักษ์ รองปลัดกระทรวงแรงงาน นางโสภา เกียรตินิรชา ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน รักษาราชการแทนอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นางสาวสุนันท์ เพชรชู ผู้ตรวจราชการกรม และเจ้าหน้าที่สำนักแรงงานสัมพันธ์ เข้าร่วมสังเกตการณ์ ณ ห้องประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ชั้นหนึ่ง
ในวันเดียวกัน ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ และเจ้าหน้าที่สำนักแรงงานสัมพันธ์ ร่วมกิจกรรมชมการถ่ายทอดสดผ่านทางเฟซบุ๊ก สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ และร่วมแสดงสัญลักษณ์ต่อต้านการทุจริต เนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ภายใต้แนวคิด Zero Tolerance คนไทยไม่ทนต่อการทุจริต ณ สำนักแรงงานสัมพันธ์ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สภาองค์การลูกจ้างอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้เป็นเกียรติเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ พร้อมทั้งผู้บริหารกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง และในวันเดียวกันนั้น สำนักแรงงานสัมพันธ์ โดยพนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงานร่วมกับสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม เจรจาไกล่เกลี่ยข้อพิพาทแรงงานครั้งที่สอง โดยมีผู้แทนบริษัทและผู้แทนลูกจ้าง เข้าร่วมในการเจรจา โดยผลการเจรจายังไม่สามารถตกลงกันได้ แต่ทั้งสองฝ่ายมีแนวทางในการบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างร่วมกัน และประสงค์นัดเจรจาในครั้งถัดไปวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ท่านสามารถติดตามข่าวสารดีๆด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ที่ Facebook เรื่องเด็ดแรงงานสัมพันธ์ ช่อง YouTube แรงงานสัมพันธ์ NEWS และช่องกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่ะ
ครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด
ไลค์กดไลค์และกดแชร์ด้วย
Subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับ สำนักแรงงานสัมพันธ์เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ยึดมั่นหลักสุจริตใจ และพบกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ ยึดมั่นหลักสุจริตใจ